น้องมาแล้ว น้องมาแล้วผู้โดยสารเต็มนะครับ สุดที่หัวหมากเต็มเลยครับท่านผู้ชม โอ้เร็วพี่น้องเร็ว นิ่มนิ่ม ทั้งเร็วทั้งนิ่ม สายสีเหลือง ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบ นะครับ
ขอบคุณค่ะ Attention.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกล คนสว่างครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อมือ พรสกล คนสว่าง ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้ ตอนนี้ผมอยู่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับพี่น้อง สถานีหัวหมากครับ จริงๆอะรีบกับใส่ได้แล้วครับแต่ว่าผมอยาก ย่างขึ้นมาได้พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับ สถานีหัวหมาก สายสีเหลืองครับ สีเดินทางไป สำโรงพี่น้องทางเข้า ภายในโตสถานีครับพี่น้อง รีบโดยสารเพิ่นกับพร้อมมาได้ครับพี่น้องพร้อมแล้วครับ บรรยากาศครับสถานีหัวหมาก <coughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับพรสกล คนสว่างน้ำกัน สถานีหัวหมากสกายวอล์คครับพี่น้องทางขึ้น เบิ่งว่าเพิ่นสี เร็วส่ำใดตอนนี้เพิ่นทดลองวิ่งนะครับเด้อ ฟรีอยู่เดือนหนึ่งครับพี่น้อง เปิดตั้งแต่วันที่สามแล้วครับ สามมิถุนา <coughs> อันนี้ทางเดินสกายวอล์คครับ สถานีหัวหมาก บรรยากาศด้านล่างครับศรีนครินทร์ บรรยากาศทางเข้า รอบพ่อเพิ่นกาอันนี้พร้อมครับ ไปสำโรงไงพี่ สำโรง ขวามือนะขอบคุณครับ แตะบัตรครับ โอเคไปได้ ขอบคุณครับ เราจะเดินทางไปสำโรงตอนนี้บ่ายสาม อันนี้คือ เส้นทางนะครับพี่น้องเนี่ย ป้ายมันจะบอกว่าเฮาอยู่ไสตอนนี้ ตอนนี้เฮาอยู่หัวหมากหัวหมากกันตัน อะไรไปครับ สำโรงครับพี่น้อง ห้องจ่ายบัตรโดยสาร ไปลาดพร้าว ข้างนี้ไปลาดพร้าวนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในสถานีหัวหมากนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกะมาเบิ่งแผนผัง เนี่ยทางออกที่สองที่สาม แผนที่บริเวณสถานี ตะวันออกแอร์พอร์ตลิงก์ทางออกที่หนึ่งกับที่สี่ ทางสถานี บรรยากาศ ข้างบนครับพี่น้องสถานีหัวหมาก ตอนนี้ผม ได้บัตรแล้วล่ะเดี๋ยวผม ให้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในหัวหมากก่อน ว่าเป็นยังไง ผมก็จะพาพี่น้อง ขึ้น ไป สำโรงครับตอนนี้อยู่ชั้นสองพี่น้อง ตอนนี้อยู่ชั้นสอง ลาดพร้าวจะต้อง เดี๋ยวครับชั้นชาลาที่สองลาดพร้าว บันไดเลื่อนมันก็พร้อมครับ ทีมงานเพิ่นก็ standby รปภตอนนี้ฟรีนะครับพี่น้อง ยังฟรีอยู่ ยัง เปิดฟรีอยู่ครับ พรสกลผ้าเบิงภายในสถานีหัวหมากพี่น้องอันนี้สถานที่สอง ไปสำโรง ชานชาลาที่หนึ่ง บรรยากาศครับโดยรอบพี่น้อง คอนโดคอนโด ผู้โดยสารก็มาเรื่อยๆครับ มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันครับพี่น้อง อันนี้คือ บรรยากาศโดยรวมครับภายในสถานีหัวหมาก ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็ได้พี่น้อง อันนี้จะเป็น ลิฟต์ ผู้พิการ สี่แยกพัฒนาการก็จะมีทางออกครับเนี่ยทางออกรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ศรีนครินทร์สิบหก สถานีหัวหมากสายตะวันออก มันจะมีลูกศรชี้ไว้ครับพี่น้อง ห้องจำหน่ายตั๋ว ภายในสถานีหัวหมากครับ ลิฟต์ standby พร้อม ไปพี่น้อง ขึ้นไปชั้นสามบ้านนี่ ตอนนี้เปิดสำโรงเขากับเขาก็ขึ้นไปทางสำโรงครับ เพิ่นเปิดตอนวันที่สามเลยพี่น้องพรสกลเคยอัปเดตมาแล้วว่าเพิ่นเปิดตอนวันที่สาม แต่นี่พรสกลก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง อีกบรรยากาศหนึ่ง ภายในตัวสถานีพี่น้อง สถานีหัวหมาก พาเบิ่งบรรยากาศครับสถานีหัวหมากพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันมาถ้าจะเข้า ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง เพิ่นจะปิดไว้แล้วครับนี่ รถขบวนรถมาเพิ่นยังสิเปิด เรียนนักศึกษากันหลายพี่น้อง เพิ่นมานั่งเล่น นี่แผนผังไปสำโรง มาพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมเปิดหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit.
เพิ่นจะประกาศ ไปเรื่อยๆพี่น้อง บรรยากาศสถานีหัวหมากครับ
Thank you.
สายสีเหลืองครับ ลาดพร้าวสำโรงแต่เปิดเป็นช่วงครับ จาก สำโรงถึงสถานีหัวหมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่าจะเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องกับมาครับ เข้าแถว เดี๋ยวน้องก็มา บรรยากาศครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ซ้ำดีก่อนสวัสดีครับ